สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่มุกอีกแล้วนะคะ ในช่อง Mookie Moon Girl ค่ะ วันนี้จะเป็นคลิป Random สำหรับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ The full moon feelings ความรู้สึกของเขาในคืนที่จันทร์กระจ่างฟ้าเนาะ เอามาดูนะคะว่าในค่ำคืนนี้วันนี้นะคะ คืนที่พระจันทร์เต็มดวงนะคะความรู้สึกของเขานะคะ คนที่คุณนึกถึงคิดถึงหรืออยู่ในใจเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าใช่รู้สึกว่าดีต่อใจก็รับเอาพลังงานดีๆตรงนี้ไปนะคะ ไม่ใช่ไม่ดีต่อใจ ทิ้งไว้ตรงนี้เลย ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องกดดันใดๆทั้งสิ้นเนาะ เอามาดูกันก่อนนะคะ ลัคนาราศีของเขาหรืออาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ เป็นยังไงบ้าง Cancer นะคะ กรกฎเนาะ ธาตุน้ำนะคะ Leo สิงห์นะคะ ธาตุไฟ Virgo กันย์ ธาตุดินนะคะ Aquarius กุม ธาตุลมนะคะ อาจจะเป็นตัวเขาหรือตัวคุณก็ได้นะคะ เอามาดูซิ และความรู้สึกของเขาเนี่ย ในคืนที่จันทร์กระจ่างฟ้าอย่างเงี้ย เป็นยังไงบ้างเนาะ Release นะคะ วันนี้ในคืนที่จันทร์เต็มดวงนะคะ มันอาจจะมีพลังงานอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกว่า มันอาจจะต้องถึงเวลาที่เขาอาจจะต้องปลดปล่อยนะคะ เรื่องราวบางสิ่ง เช่น อดีตที่คุณกับเขาอาจจะไม่เข้าใจกันนะคะ อยากที่จะแบบว่าปล่อยทุกสิ่ง ปล่อยทุกอย่าง แล้วก็อีกในหนึ่ง มันอาจจะมีอารมณ์ที่แบบว่า เขาอาจจะอึดอัดเนาะ คับข้องใจนะคะ รู้สึกแบบว่าไม่ไหวแล้วกับการที่ต้องแบกรับ ถึงเวลาที่จะต้องปล่อยนะคะสักทีอาจจะเป็นความรู้สึกที่อัดแน่นที่ถือไว้ไม่ได้ ระบายออกมาด้วยนะคะ ถ้าคุณกับเขาอาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกันและไม่ได้เคลียร์กันสำหรับบางเคสบางกรณีนะคะ I still see a future with us นะคะ เขายังคงเห็นนะคะ อนาคตร่วมกันของคุณกับเขาในวันข้างหน้า แต่เพียงแต่ว่าคุณกับเขาบางคนเนาะอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันยังค้างคาในใจนะคะ ที่มันยังไม่ได้ปลดล็อกนะคะ เขาเองก็รู้สึกว่ามันเยอะอะตอนเนี้ย มันแน่นมันไม่ไหวละนะคะ ไม่รู้จะไปต่อยังไงเนาะ แต่ก็อยากที่จะปลดปล่อยมันออกไป ทิ้งเรื่องราวที่หนักอึ้ง เพื่อที่ว่าอ่ะมันอาจจะมีหนทางที่เขาสามารถทำเรื่องของคุณกับเขาเนี่ยให้มันเกิดขึ้นได้ในอนาคตนะคะ Power นะคะ พลังก็มาเลยเห็นปะ นี่ full moon เลยนะเนี่ย ตอนเนี้ยคืนเนี้ยวันเนี้ยนะคะ ตอนเนี้ยเขาอาจจะแบบว่าดึงพลังของตัวเองขึ้นมาอย่างเต็มเปี่ยมหรือว่าอาจจะมีแรงนะคะ ที่อยากจะทำแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะหมดเรี่ยวหมดแรงหมดกำลังไม่มีพลัง แต่ตอนนี้มันอาจจะเป็นแบบสิ่งเขาอาจจะรู้สึกถูกกระตุ้นว่าจะต้องทำอะไรสักอย่างนะคะ จะมาอ่อนแอปวกเปียกไม่ทำอะไรไม่ได้แล้วเนาะ ขอดึงพลังของตัวเองขึ้นมากันนะคะI never forgotten our sweet kisses บางคนบางกรณีนะคะ อาจจะเคยมีช่วงเวลาที่ได้ใกล้ชิดกัน และเขาอาจจะมีอารมณ์ nostalgia nostalgia คือการนึกถึงอดีต นึกถึงวันวาน วันที่คุณกับเขามีความทรงจำดีๆร่วมกัน บางคนอาจจะไปเดทกันมา บางคนอาจจะใช้เวลาแบบคู่รัก บางคนอาจจะเคยผูกพันกันอย่างลึกซึ้ง มีรอยจูบอันแสนหวาน แล้วคืนนี้นะคะ ในวันที่จันทร์เต็มดวงอย่างเงี้ย คืนที่จันทร์เต็มดวงอย่างเงี้ย เขาอาจจะคิดถึงนะคะ รอยจูบที่คุณกับเขาเคยมีนะคะ ร่วมกัน หรือเคยที่สัมผัสกันและกันเนาะ ด้วยความปรารถนาอย่างลึกซึ้ง หรือถ้าใครบางคนอาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นนะคะ อาจจะยังไม่ได้มีช่วงเวลานั้นก็เขาอาจจะรู้สึกว่า ถ้าได้จูบคุณเนี่ยเนาะ มันจะเป็นยังไงนะคะ Beauty นะคะ สวย ตอนนี้ใครบางคนในที่นี้อาจจะแบบดูดีดีหรือเปล่า กลับมาสวย กลับมาดูดี กลับมาหล่อ กลับมาแบบ กลับมาแบบชวนให้น่ามองอะนะคะ และอีกในหนึ่ง ความรู้สึกในค่ำคืนนี้ ในวันนี้เขาอาจจะรู้สึกคิดถึงคุณในด้านบวก ด้านไม่ dark ด้านไม่น้อย ด้านไม่ดิ่ง คืออาจจะเลือกมองด้านงาม ด้านงดงามของความสัมพันธ์นะคะ ของคุณกับเขาที่อาจจะเคยผ่านช่วงเวลาดีๆมาร่วมกันด้วยนะคะ ต่อให้มันอาจจะสะดุด เขาก็มองว่ามันยังเป็นความสวยงามในชีวิตเขาเนาะ I'm gonna reach out to you soon. Please be patient. ในคืนที่จันทร์กระจ่างฟ้าอย่างเงี้ย บางทีมันอาจจะมีพลังอะไรบางอย่างที่กระตุ้นเขาให้เขารู้สึกว่า บางทีอาจจะต้องทำอะไรสักอย่าง เพื่อที่จะเข้าหาคุณ เพราะถ้าช้าไปกว่านี้คุณอาจจะเดินไปจากเขาก็ได้นะคะ เขาเลยรู้สึกว่าเดี๋ยวฉันจะต้องเข้าไปหาเธอนะ อดทนกับฉันอีกนิดนึง วันนี้นะ ตอนนี้ฉันรู้สึกว่าฉันกำลังมีพลัง ฉันรู้สึกว่าฉันจะต้องดึงพลังของตัวเองขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะกลับมาหาเธอให้ได้นะคะ ความรู้สึกของเขาเนาะ Releasing อีกรอบนะคะ เห็นปะ ใบแรกก็ releasing เนาะ ใช้คนละเด็กนะ ใบแรก release แต่เหมือนกันเลยเห็นปะคะ ใบแรกที่ออกมาใบแรก อันนี้เหมือนกัน releasing คือการปล่อยเนาะ ใช้คนละเด็กแต่ออกข้อความคล้ายกันเลย เหมือนกันเลยสิไม่ใช่ คือจริงๆล่ะ บางคนเนี่ยอาจจะมีประเด็นที่มันหนักอึ้ง แล้วมันไม่ได้เคลียร์นะคะ เขารู้สึกว่าเขาอยากจะปล่อยวางความแน่นหนัก รู้สึกแบบอาจจะเก็บความหนักอก หนักใจ หรือบางคนอาจจะสเตรสมาเนี่ย มาเยอะรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วที่จะ handle มันต้องปล่อย และปล่อยให้ทุกอย่างมันทำอะไรได้ตามหัวใจ ตามใจปรารถนา อยากจะทำอะไรก็ทำนะคะ หรือบางคนอยากที่จะแบบว่ามาเคลียร์สิ่งที่มันค้างอยู่ในใจนะคะ detox นะคะ ความสัมพันธ์หรือความไม่เข้าใจในวันก่อนๆเนาะ และปล่อยอดีตที่คุณกับเขาอาจจะไม่ถูกใจกัน ทิ้งไปซะนะคะ I look at your picture often ถ้าไม่ได้ตัดกันขาดในโซเชียลมีเดียเนาะ เขาอาจจะมองรูปคุณแบบ บ่อยมากอะค่ะ หรือต่อให้ไม่มีโซเชียลมีเดียก็ได้นะคะ เขาก็อาจจะแบบว่าถ้าเกิดเคยมีรูปในวันเก่าๆ เขาก็อาจจะเปิดดูรูปคืนนี้ด้วยนะ คืนนี้นะคะ ก่อนนอนอาจจะแบบดูรูปคุณ แล้วก็มีอารมณ์ที่ นึกถึงคิดถึงในวันก่อนๆเนาะที่อาจจะเคยมีกันและกัน Emergency ER ก็มา ฉุกเฉิน emergency เหมือนกัน เขารู้สึกว่าตอนเนี้ย มันจะช้าไม่ได้ละ มันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วมันเป็นเรื่องที่แบบว่าจะ delay ไม่ได้ จะล่าช้าไม่ได้นะคะ เขาอยากที่จะสร้างสรรค์นะคะ ความสัมพันธ์นี้ให้กลับมาแบบด่วนๆกอบกู้ ถ้าบางคนมันเคยพังด้วยนะ บางคนอาจจะพัง รู้สึกว่าทิ้งแบบนี้ต่อไม่ได้ละ มันเป็นเรื่องด่วน มันช้าอีกไม่ได้ มันต้องรีบ fix บางคนอาจจะมีเซนส์ว่าถ้าช้าไปกว่านี้นะคะ คุณอาจจะไปมีคนอื่น หรือเลือกที่จะไม่เอาเขาแล้ว หรือ say goodbye เขาแล้ว 100% เนี่ย มันมีสัญญาณคำว่าด่วน ที่เขารู้สึกว่าเขาต้องทำนะคะ What can I do for you to forgive me? เขาอยากให้คุณ ให้อภัยเขาค่ะ เขาอยากรู้เหมือนกันเนาะ ทำอย่างไรเธอถึงจะอภัยให้ฉันนะคะ วันก่อนอาจจะไม่เข้าใจกันอย่างรุนแรง แล้วก็สาเหตุเนี้ยบางทีอ่ะเขารู้สึกว่ามันอาจจะมาจากตัวของเขานี่แหละ ที่ทำให้เรื่องมันบานปลายเนาะ อยากให้คุณนะอภัยให้เขานะ Magical Realms นะคะ Belief Confidence Co-creative Power นะคะ วันเนี้ยค่ำคืนเนี้ยเขารู้สึกว่า มันเหมือนมันมีความเชื่อมั่นบางอย่างในตัวเขาเนี่ย ที่มันถูกดึงขึ้นมานะคะ ที่รู้สึกว่า ฉันต้องทำอะไรละ ฉันจะดึงความเชื่อมั่นกลับมาในการที่จะต้อง กลับมาทำความสัมพันธ์เนี่ยให้มันดีให้ได้สำหรับบางคนเนาะนะคะ หรือกำลัง build ความเชื่อมั่นแบบสุดๆ เพื่อที่จะมานะคะ มา create นะคะ หรือ เพื่อให้คุณกับเขาเนี่ยเนาะ ได้ กลับมาดีกันได้ดังเดิมนะคะ โคก็คือมีส่วนร่วมอาจจะแบบว่า อาจจะแบบว่า เหมือนแบบลักษณะว่าขอความร่วมมือจากคุณน่ะในการที่คุณน่ะ จะให้โอกาสเขาหรือยื่นมือให้เขาด้วยอะค่ะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาทำคนเดียวไม่ได้ เกิดแบบว่า เออ ถ้าเกิดว่าเขายื่นมือเข้าไปหรือเขาออกมาแล้วคุณไม่ร่วมมือกับเขาล่ะ เออ จะเป็นยังไง แอบมีเหมือนกันนะคะ อารมณ์ที่ว่า ต้องขอความร่วมมืออะ <laughs> ฉะนั้นมันจะต้องมีคำว่าเชื่อมั่นก่อน ไม่งั้นจะไม่กล้ามาขอความร่วมมือจากคุณ เมื่อกี้บอกไปตั้งแต่ตอนต้นว่าไม่สามารถทนกับอารมณ์ที่มันหนักหน่วงได้ใช่ไหมคะ เขาบอกว่า ใช่ค่ะ I can't stand with these tough feelings anymore นะคะ ทนกับความรู้สึกที่มันหนักหนา ตอนเนี้ยมันไม่ไหวแล้ว tough คือหนักนะคะมาก มันอาจจะแบบไม่เคยเคลียร์ ไม่เคยปลดปล่อย ไม่เคยระบายเนาะ รู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว บางคนมีจิตสัมผัส เพราะเขาบอกว่า I can sense you have a new one in your life ฉันรู้สึกได้ว่าเธอกำลังมีใครคนใหม่เข้ามาในชีวิต นี่ไง เมื่อกี้เพิ่งพูดไปหยกๆว่า มีความแบบ ER emergency ห้องฉุกเฉินเข้ามา ถ้าช้านะคะ อาจจะเสียคุณไปก็ได้ I miss you นะคะ ในคืนที่จันทร์กระจ่างฟ้า มองจันทร์ อาจจะรู้สึกคิดถึงคุณนะ หรือความรู้สึกคิดถึงมันก็อยู่อยู่แล้วล่ะ Oh my god emergency มาเต็มค่ะ I don't want you go out with anyone else นะคะ เหมือนคู่กับใบนี้เลยอะเห็นปะ นะคะ เนี่ย I can sense you have a new one in your life จิตสัมผัสนะคะ นะคะ แล้วก็เนี่ยไม่ต้องการให้ออกไปข้างนอกหรือไปไหนกับใคร เครื่องหมายตกใจ 3 อันเหมือนแบบอารมณ์ที่แบบว่า shouting อะค่ะ ตะโกน ฉันไม่ต้องการให้เธอออกไปไหนกับใครนะ อะไรประมาณนี้ ถึงบอกแล้วว่า ER ห้องฉุกเฉินก็มานะคะ I love to feel your heartbeat นะคะ เขาอยากที่จะกอดคุณแบบแน่นๆนะคะ พิงหน้าอกคุณ และฟังเสียงหัวใจเต้นแรงของคุณเนาะนะคะ และ บางคนอาจจะเคยร้องเพลงให้กัน ส่งเพลงให้กัน เขาบอกว่า ยิ่งคืนนี้อาจจะคิดถึงเพลงนะ ถ้าเคยส่งเพลงให้กัน เคยร้องเพลงให้กัน หรือมีเรื่องราวของบทเพลงที่เชื่อมหัวใจ มองจันทร์อาจจะคิดถึงเสียงเพลง เขาอยากให้คุณร้องเพลงรักให้กับเขานะคะ หรืออาจจะพูดกับเขาด้วยคำรัก หรือคำหวานๆที่เป็นเสียงไพเราะ เพราะพริ้งราวกับเสียงเพลงเนาะ นะคะเอามาดูซิตัวอักษรหลอนใจเบาๆ อาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะ อาจจะเป็น first name last name ของเขาหรือคุณ หรืออาจจะเป็น factor หรือปัจจัยอื่นๆในการใช้ชีวิตเนาะนะคะ มีอะไรบ้าง A B F breakfast หรอ American breakfast <laughs> บางคนอาจจะมีความเป็น boy ยังเป็นเด็กอยู่อาจจะอ่อนกว่า หรืออาจจะโตแล้วยังมีความเดินต่อแตะต่อแตะแบบเด็ก บางคนนะคะอาจจะเริ่มมาจากมีความเป็นเพื่อน friend นะคะ หรืออาจจะรักอิสระนะ มีความเป็น freedom นะคะด้วย อาจจะเป็น first name หรือ last name ก็ได้นะ แล้วก็มี M N S นะคะอ๋อมีเลข 3 ติดมาด้วยแหละ ใครบางคนในที่นี้นะคะ อาจจะเกิดวันอังคารด้วยหรือเปล่าเนาะ แล้วเมื่อกี้ตอนต้นหยิบมาที่ดูลัคนาราศีแต่หยิบในเด็กเดียวกัน ยังไม่ได้บอก มีคนในนี้เกิดวันอังคารนะคะ เขาหรือคุณก็ได้ค่ะ Mars นะคะ แล้วก็ Saturn นะคะ เสาร์เนาะ อาจจะมีคนเกิดวันเสาร์ แล้วก็มีคนดื้อ คนอารมณ์แรงๆในนี้นะ มีความดื้อเงียบบางคน แต่แข็ง มีคนขี้หึงอารมณ์ร้อนๆพลุ่งพล่านบางคนในนี้ด้วยค่ะ นะคะ ยังไงอีกสักนิดนึงค่ะ ช่วงท้ายมาขอดูลูกเต๋าหน่อยเดียว โทรศัพท์มา บางคนนะอาจจะคอยเฝ้ามองกันทางโซเชียลมีเดียนะคะ หรือคืนนี้อาจจะแบบหยิบโทรศัพท์แล้วแบบ จะโทรดี ไม่โทรดี จะเท็กซ์ดี ไม่เท็กซ์ดี หยิบแล้วก็ลังเลลังเลนะคะ บางคนเนี่ยนะคะจะรู้สึกว่าเขาอยากจะทำความสัมพันธ์เนี้ยให้กลับมาสุขภาพดีได้ดังเดิม อันนี้คือลูกแอปเปิลนะคะ มันจะมีภาษิตของฝรั่งเนาะ Apple a day keep doctor away ใช่ไหมคะ ทานแอปเปิลวันละลูกเนาะ นะคะ ห่างไกลจากคุณหมอ อุ๊ย เมื่อกี้พลิกมามีน้องเป็ดน้อย เอ๊ะ ใครบางคนเคยอาบน้ำด้วยกันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ทำไมถึงพี่มุกบอกว่าอาบน้ำด้วยกัน อารมณ์ที่อ่างน้ำอะค่ะ แล้วเราจะมีลูกเป็ดน่ะ ลอยๆ นึกออกปะ หรืออาจจะมีอารมณ์ของเด็กน้อย อยากจะเดินเข้ามาเตาะแตะเตาะแตะ เหมือนเด็กเล่นน้ำตีเนียนเหมือนน้องน้อยมา และนี่ไงมีเด็กยิ้มนะคะ บางทีคืนนี้อาจจะคิดถึงคุณ แล้วก็แบบมีรอยยิ้ม หรืออาจจะแบบว่าการได้คิดถึงคุณแล้วรู้สึกมีความสุข หรือคิดถึงรอยยิ้มของคุณเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการเข้ามารับชมและรับฟัง ใช่ไม่ใช่ชอบไม่ชอบยังไงทิ้งไว้ตรงนี้เนาะไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องกดดันใดทั้งสิ้น ถือว่ามารับพลังงานดีๆกันไปก็แล้วกันนะคะ ถ้าเกิดได้อะไรจากคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิป ดูแลรักษาสุขภาพด้วยเป็นห่วงทุกคนเลย Take care แล้วก็ stay safe นะคะ บ๊ายบายค่ะ ต้องมีเสียงจูบไม่งั้นจะไม่ใช่คลิปของพี่มุก